ปกิณณกธรรม ตอนที่107 สนทนาธรรม ที่เขาเต่า หัวหิน พฤศจิกายน พุทธศักราช 2536
ค่ะเพราะว่าโดยมากเนี่ยถ้าสติของคนนั้นไม่เกิดเลยนะคะไม่เข้าใจเลยเขาก็ไม่สามารถที่จะรู้ความต่างกันของปัญญาสองขั้น คือปัญญาขั้นฟังเข้าใจแล้วก็ปัญญาขณะที่สติระลึก แต่ถ้าสติระลึกจริงๆคนนั้นจะรู้เลยว่าการศึกษาไม่ใช่ศึกษาโดยขั้นฟังระดับหนึ่งเท่านั้นแต่จะต้องศึกษาเพื่อที่จะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนั้นจริงๆผู้นั้นจะรู้ด้วยตัวเองทุกอย่างนะคะว่าคำสอนที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นจริงอย่างนี้และต้องเป็นอย่างนี้ตามลำดับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะนอกจากเข้าใจให้ถูกต้องเรื่องของขณะที่สติเกิด แล้วก็กำลังค่อยๆศึกษาเพื่อเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะกิจอื่นไม่มีเลยค่ะนอกจากกิจญาณ และถ้าเข้าใจจริงๆแล้วก็ไม่มีใครไปทำให้สติปัฏฐานเกิดได้ ต้องเป็นเรื่องของความอดทนนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของความเป็นผู้ตรงต่อธรรมะ
ขณะที่สติปัฏฐานเกิดที่ไม่รู้ลักษณะสภาพธรรมะตามความเป็นจริงเป็นอย่างไรครับ
ขณะที่สติปัฏฐานเกิดมีสภาพธรรมะกำลังปรากฏในขณะนี้ปกติธรรมดาหลงลืมสติ คือปกตินะคะแต่เวลาที่สติปัฏฐานเกิดเนี่ยหมายความว่ามีการระลึกที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะเพราะขณะนี้เป็นธรรมะ การระลึกได้อย่างเดียวไม่พอต้องมีสัมมาสังกัปปะด้วย มีวิตกะเจตสิกด้วย
อย่างเช่นโลภะเกิดเราก็รู้ได้ใช่ไหมฮะแต่ถ้า
รู้ยังไงอะฮะ ถ้าถามคุณทศพลว่ากาแฟอร่อยไหม คุณทศพลตอบได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ว่าอร่อยขณะนั้นเป็นสติหรือเปล่า
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่และขณะไหนเป็นสติ
ขณะที่ระลึกรู้
ระลึกรู้อะไร
รสฮะ
รู้รสใช่ไหมฮะ
ครับ
ขณะนั้นรู้รสว่ายังไง
รู้ว่าเป็นนามธรรม
ขณะที่ตอบว่ารู้รสนะฮะเห็นไหมฮะอันนี้ก็ต้องแยกว่าถ้าสติระลึกลักษณะที่สภาพลิ้มรสสภาพที่รู้รสว่าเป็นลักษณะรู้นั่นถึงจะเป็นสัมมาสติที่จะระลึกที่ลักษณะรู้ แต่ยังต้องอาศัยสัมมาสังกัปปะด้วยขาดไม่ได้เลย
มันต่างกันที่ขณะที่โมหะนี่ไม่รู้ฮะ
โมหะก็ไม่รู้เลยเวลานี้หลังจากเห็นแล้วเป็นโมหะก็ไม่รู้ หลังจากได้ยินแล้วเป็นโมหะก็ไม่รู้หลังจากลิ้มรสแล้วเป็นโมหะก็คือไม่รู้ ไม่รู้คือไม่รู้ความจริงของสภาพธรรมะ ขณะที่มีโมหะก็ไม่รู้ว่าเป็นโมหะ อย่างเราเห็นเงี้ยหลังจากเห็นก็เป็นโมหะก็ไม่รู้ว่าเป็นโมหะ นั่นคือโมหะล่ะที่ไม่รู้
ขอบคุณครับ
แต่ถ้ามันเกิดดีใจเกินกว่านั้นอีกเป็นนิดหนึ่งเนี่ยนะคะว่าแหมมันสามารถที่จะผ่องแผ้วได้หรืออะไรอย่างนี้นะคะก็ต้องมีความละเอียดว่ามีเราเนี่ยแทรกอยู่หรือเปล่า ว่าเป็นเราที่สามารถจะมีความผ่องแผ้วได้ หรืออีกลักษณะหนึ่งก็คือว่า ความผ่องแผ้วเนี่ยมันเป็นของเรา เพราะฉะนั้นลักษณะของความเป็นตัวตนเนี่ยมันจะมี3อย่าง คือความยึดมั่นด้วยตัณหาหนึ่งนะคะด้วยความเป็นของเรา แล้วก็ความยึดมั่นด้วยความเป็นตัวเราด้วยทิฏฐิหนึ่งนะคะ และด้วยความยึดมั่นว่าเป็นเราตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือด้วยมานะอีกหนึ่ง ซึ่งมันมีลักษณะ3อย่าง แต่ถ้าเป็นฝ่ายกุศลจริงๆนะจะสะอาดจริงๆขณะนั้นสามารถที่จะเห็นความผ่องแผ้วของจิตสภาพซึ่งปราศจากโลภะโทสะโมหะนะคะ แต่ต้องเป็นปัญญาที่สามารถที่จะแยกความต่างกันของความผ่องแผ้วหรือความปีติออกไปว่าขณะนี้มีความแฝงไว้ด้วยเราหรือว่าของเราหรือว่าตัวตนหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่าเป็นปัญหามากๆแล้วก็เป็นปัญหาตลอดเลยระหว่างคนที่ศึกษาธรรมะแล้วเนี่ยค่ะ ก็มีความคล้ายๆกับว่า อยากจะให้ตัวเองเนี่ยนะคะดีกว่าความเป็นจริง ฟังดูเหมือนไม่มีใครเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าสังเกตจากคำถามค่ะ เมื่อไหร่จะเป็นอย่างนี้ทำไมฉันมีอกุศลมากและเมื่อไหร่กุศลของฉันจึงจะเป็นอย่างนี้ได้หรืออะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แสดงเห็นว่าเราทำไมไม่คิดถึงสภาพธรรมะตามความเป็นจริงว่าเรามีทั้งกุศลและอกุศล ตามความเป็นจริงคือกุศลก็เป็นกุศลอกุศลก็เป็นอกุศล แล้วก็ไม่ต้องไปคิดว่าเมื่อไหร่เราจะไม่มีอกุศลอันนี้ หรือว่าเมื่อไหร่กุศลอันนี้เราจะเพิ่มขึ้นเช่นเมื่อไหร่สติปัฏฐานจะเกิดบ่อยๆลืมเลยคำนี้ค่ะ ก็เหตุว่าถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่าเราไม่ได้รู้จักตัวเราเองตามความเป็นจริง เราอยากจะดีเกินกว่าความจริงที่เราเป็นอยู่ใช่ไหมคะ คือเราอยากจะมีสติมากๆถ้าคนไหนมีสติมากๆนี่คือต้องการดีเกินความเป็นจริงที่ตัวเองเป็น ในเมื่อตัวเองเนี่ยไม่มีเหตุพอที่จะให้สติปัฏฐานเกิดมากๆแต่ว่าใจคิดว่าเมื่อไหร่นะสติปัฏฐานจะเกิดมากๆนี่ก็คือหวังจะดีเกินความเป็นจริงแล้ว เพราะฉะนั้นผู้ที่เจริญสติปัฏฐานเนี่ยเป็นผู้ตรงที่สุดนะคะอกุศลทั้งหมดยังมีตราบใดก็เป็นผู้ที่ตรงต่อความเป็นจริงว่ายังมีตราบนั้น ยังมีความสงสัยในลักษณะของสภาพธรรมะก็คือสงสัยในลักษณะของสภาพธรรมะ ยังไม่มีปัจจัยที่สติปัฏฐานจะเกิดก็ไม่มีปัจจัยที่สติปัฏฐานจะเกิด ไม่ต้องคร่ำครวญว่าวันนี้สติเกิดน้อยหรือว่าเมื่อนั้นเมื่อนี้นะคะนั่นแสดงว่าเราต้องการที่จะดีเกินกว่าความเป็นจริงที่เราเป็น คือถ้าทราบว่าสติปัฏฐานคือขณะที่ระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ แล้วก็ไม่สนใจเลยว่าจะรู้มากรู้น้อยรู้อะไรแค่ไหนนะจะไปรู้โลกสว่างโลกมืดก็ไม่ต้องสนใจอีก แต่ว่าปริยัติเป็นอย่างไรผู้ที่ประพฤติปฏิบัติแล้วรู้จริงตามนั้นไม่ผิดกัน
นี่เป็นความคิดของผมนะฮะคำว่าปิดบังเดี๋ยวนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่า ไม่เห็นว่ามันมีอะไรปิดบังเลยนอกจากความไม่รู้ของเราเองนะทำให้ไม่สามารถเห็นธรรมะตามความเป็นจริงได้ จนกว่าจะได้การอบรมสะสมสติและปัญญาก็จะเห็นตามความเป็นจริง อย่างที่ผู้เห็นแล้วอย่างนั้น
ความจริงในขณะนี้นะคะคือไม่ผิดจากปกติ เวลานี้ค่ะเห็นเป็นอย่างไรนะคะก็ต้องเป็นอย่างนั้นจะผิดจากขณะนี้ไม่ได้เลย ที่กล่าวว่าทางตาที่กำลังสว่างนะคะหรือว่าทางปัญจทวารทางอื่นทั้งหมดไม่ว่าทางหูที่เสียงกำลังปรากฏ ปิดบังมโนทวารเพราะเหตุว่าเรารู้ว่ามโนทวารเกิดต่อ ทุกวาระของการเห็นหรือทุกวาระของการได้ยิน แต่ทำไมสภาพล้วนๆของมโนทวารเนี่ยจึงไม่ปรากฏเลยใช่ไหมคะ ทางตาเนี่ยมีสีปรากฏสักครู่หนึ่งมีเสียงปรากฏ กระทบแข็งเอาแข็งปรากฏ และลักษณะของมโนทวารล้วนๆซึ่งเกิดต่อจากทางตาทางหูเหล่านี้ไม่เห็นปรากฏเพราะว่าทางนี้ทางตาปรากฏเอาเสียงปรากฏเอาแข็งปรากฏใช่ไหมคะ นี่แสดงให้เห็นว่าสภาพธรรมะตามความเป็นจริงคืออย่างนี้ ไม่ได้ผิดปกติเลย เพราะฉะนั้นปัญญาที่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงนะคะไม่เปลี่ยน ลักษณะนี้ยังเป็นอย่างนี้นะคะ และสำหรับผู้ที่เริ่มเข้าใจแล้วก็เริ่มระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ ผู้นั้นก็จะรู้ว่าขณะใดที่สติเกิดเนี่ยสติมีลักษณะอย่างนี้ กำลังระลึกที่ลักษณะของสภาพธรรมะตามปกติอย่างนี้ และปัญญาในขั้นต้นเนี่ยยังไม่สามารถที่จะรู้ชัด แน่นอนที่สุดค่ะเหมือนกับมีดยังไม่คม และเราก็ต้องลับมีดจนกว่ามีดนั้นจะคม ถ้ามีดคมแล้วไม่ต้องลับถ้ารู้แล้วไม่ต้องระลึกใช่ไหมคะ แต่เพราะเหตุว่าไม่รู้จึงต้องระลึกแล้วก็ไม่รู้อีกแล้วก็ระลึกอีกแล้วก็ไม่รู้อีก คำว่าไม่รู้ที่นี่หมายความว่าความรู้ขั้นปริยัติเนี่ยมี ตอบกันได้หมดว่าทางตาเนี่ยกำลังเห็นเนี่ยเป็นสภาพรู้และสีนี่ก็เป็นสิ่งที่ปรากฏซึ่งไม่ใช่สภาพรู้ แต่เวลาสติระลึกจริงๆเนี่ยไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าธาตุรู้หรืออาการรู้หรือเพียงลักษณะรู้ซึ่งไม่ใช่เรา ลักษณะของธาตุรู้เขาเนี่ยจะต้องเป็นธาตุชนิดหนึ่งนะคะซึ่งเพียงเกิดขึ้นแล้วจริงๆก็ดับด้วย เกินกว่าที่เราจะไปยับยั้งได้ นี่เป็นเครื่องแสดงเห็นว่าพระปัญญาคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กว่าที่จะได้ประจักษ์ความจริงแล้วก็ทรงแสดงให้เราเข้าใจว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เว้นไม่ได้เลยทุกอย่างรวมทั้งการเห็นขณะนี้ไม่เที่ยง ไม่เที่ยงที่นี่คือดับทันทีค่ะไม่ใช่ว่าเราจะต้องมานั่งคิดว่าไม่เที่ยงในเมื่อตาเราบอดไปหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ขณะนี้กำลังเกิดดับแต่ไม่รู้ เพราะฉะนั้นอวิชชาเนี่ยมากมายสักแค่ไหน ก่อนอื่นต้องเห็นอวิชชาของตัวเอง แล้วก็ต้องรู้ว่าอวิชชาอันนี้ค่ะจะละได้ต่อเมื่อปัญญาค่อยๆเจริญขึ้นโดยสติระลึก เพราะว่าปัญญาขั้นปริยัติทั้งหมดเนี่ยฟังเท่าไหร่ก็อยู่แค่นั้นแหละคือทางตาก็เป็นธาตุรู้และสิ่งที่ปรากฏทางตาก็เป็นแต่เพียงสีสันวรรณะต่างๆก็อยู่แค่นี้ไม่ไปไหน นั่นคือปัญญาขั้นปริยัติ จะเจริญมากมาย7คัมภีร์กี่อรรถกถาก็ตามแต่ก็จะอยู่เพียงเท่านี้ เพราะเหตุว่าสภาพธรรมะมีจริงๆกำลังทำการงานสภาพธรรมะทุกอย่างเกิดขึ้นทำการงาน เห็นเนี่ยค่ะไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆกำลังทำกิจเห็นมีสิ่งที่ปรากฏทางตาให้จิตเห็นเนี่ยทำหน้าที่เห็น เสียงที่กำลังปรากฏในขณะนี้ก็เกิดขึ้นนะคะแล้วก็จิตได้ยินเนี่ยก็มีหน้าที่เกิดขึ้นคือได้ยินเสียงที่กำลังปรากฏในขณะนี้ นี่คือกิจการงานหน้าที่ต่างๆ
ทีนี้ที่ผมฟังท่านอาจารย์กำลังให้คำอธิบายเนี่ยนะ ตามความเป็นจริงเดี๋ยวนี้ผมเห็นท่านอาจารย์แล้วก็เสียงที่ท่านอาจารย์พูดเนี่ยได้ยินทุกถ้อยคำรู้หมดเลยนะจำได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
มันมีลักษณะที่เกือบจะว่าพร้อมกันไปเลย
อันนี้ก็เป็นของจริงอีก จริงยังไงต้องเป็นจริงอย่างนั้นนะคะจริงอย่างนี้เนี่ยค่ะถ้าไม่เคยฟังพระธรรมเลยใครจะมาบอกว่าสิ่งที่ปรากฏทางตานี่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเนี่ยก็ต้องหัวเราะหรือก็เมินเฉยหรือก็ไม่เชื่อ แต่ถ้าศึกษาพระธรรมถึงขณะจิตนะคะทีละขณะ ซึ่งต่างกันจากทางตาแล้วก็ผ่านไปถึงทางหูแล้วก็มีการคิดนึกมีการจำได้ หรือเสียงที่กำลังปรากฏเนี่ยค่ะขณะแรกวาระแรกก็เป็นได้ยินเสียงและภายหลังก็รู้ความหมาย เพราะเหตุว่าถึงเราจะไม่ได้ยินเสียงนะคะเรานึกคำได้ ใช่ไหมคะ นึกถึงเขาเต่าทุกคนนึกในใจ เขาเต่าใช่ไหมคะเสียงไม่ได้ออกมาเลยแต่ใจเนี่ยนึกได้ ไม่ว่าเราจะนึกถึงใครก็ตามจะมีชีวิตอยู่หรือว่าจะสิ้นชีวิตไปแล้วก็ตามนะคะ ทันทีที่นึกเป็นเรื่องเป็นคำเนี่ยให้ทราบว่าเป็นสัญญาความจำเสียงซึ่งทำให้มีชื่อต่างๆแล้วก็ทำให้เรานึกถึงเรื่องราวต่างๆนี่ก็เป็นจริงค่ะทั้งหมดเป็นจริงอย่างไรเป็นจริงอย่างนั้นไม่ต้องไปบิดเบือนไม่ต้องไปคิดว่าธรรมะคืออย่างอื่นนะคะ แต่ว่าเวลาที่ปัญญาอบรมเจริญแล้วรู้ความจริงอย่างนี้สามารถที่จะรู้ได้ว่าไม่ใช่ตัวตน ซึ่งการไม่ใช่ตัวตนเนี่ยค่ะไม่ใช่เพียงแต่ขั้นปริยัติที่เรามาพูดกันทุกวันทุกวันนะคะกลางตำรามากี่เล่มว่าไม่ใช่ตัวตน แต่ไม่ใช่ตัวตนเพราะเหตุว่าสามารถที่จะเข้าใจในธาตุรู้ที่กำลังเห็น เมื่อเข้าใจในลักษณะของธาตุรู้ซึ่งเป็นอาการรู้ที่กำลังเห็น จะรู้ว่านั่นเป็นแต่เพียงนามธรรมชนิดหนึ่งเป็นธาตุชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาที่มีได้ยินเกิดขึ้นก็สามารถที่จะเข้าใจในธาตุที่ได้ยินเสียงว่าเป็นธาตุรู้เสียงที่เราใช้คำว่าได้ยินเนี่ย เพราะฉะนั้นก็จะมีความคุ้นเคยกับธาตุรู้ ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ และก็ยังสารพัดของลักษณะที่เรามีอยู่ในวันหนึ่งใช่ไหมคะ เช่นความโกรธความดีใจความเสียใจทั้งหมดหรือการนึกคิดทั้งหมดเนี่ยค่ะ ปัญญาสามารถจะรู้ในลักษณะอาการซึ่งเป็นธาตุรู้แต่ละอย่างแต่ละอย่างจนกว่าจะทั่ว ต้องใช้คำว่าจนทั่วถ้าไม่ทั่วแล้วไม่มีทางจะไปไม่ใช่ตัวตนไม่ได้ จะละคลายการยึดถือไม่ได้เพราะว่าปัญญาเนี่ยเพียงแต่รู้จักชื่อนามกับรู้จักชื่อรูป แต่ตัวจริงของนามตัวจริงของรูปซึ่งกำลังทำกิจการงานในขณะนี้ไม่เคยรู้ นี่คือปัญญาที่ต่างขั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่ประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมะจริงๆไม่ผิดปกติ ปกติเป็นอย่างไรตามที่ทรงแสดงไว้เนี่ยจะต้องรู้ตามความเป็นจริงอย่างนั้นแม้แต่มโนทวาร ซึ่งเกิดต่อจากทวารทางตาทางหูเนี่ยก็ต้องรู้ตามความเป็นจริงอย่างนั้น
ทีนี้ท่านอาจารย์มีคำเปลี่ยนในเรื่องคำว่าธาตุรู้เนี่ยแต่เวลาที่เราพูดก็พูดว่าเป็นเรื่องของโสตวิญญาณจักขุวิญญาณเนี่ย ถ้าไม่เปลี่ยนมาเป็นคำว่าธาตุรู้อาการรู้เนี่ย
ไม่มีทางเลยค่ะเพราะเหตุว่ามีลักษณะสองอย่างคือนามธรรมกับรูปธรรม ทั้งหมดย่อโลกทุกจักรวาลลงมาแล้วนะคะจะมีสภาพธรรมะเพียงสองอย่าง คือสภาพซึ่งเป็นธาตุรู้
อ๋อไม่เอาคำว่าธาตุ
ค่ะกับสภาพที่เป็น รูปธรรมคือไม่ใช่สภาพรู้ไม่ใช่ธาตุรู้ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย
ไม่เอาคำว่าธาตุ
เพราะฉะนั้นเมื่อความจริงเป็นอย่างนี้นะคะปัญญาก็จะต้องอบรมจนกว่าจะรู้ว่าเป็นแต่เพียงธาตุชนิดหนึ่ง เป็นของจริงชนิดหนึ่งเป็นอาการรู้ชนิดหนึ่ง
ความรู้ไม่ มากมายอย่างนี้นี่ ก็คงจะได้
ไม่ต้องไปคิดถึงการรู้แจ้งสภาพธรรมะหรืออะไรทั้งหมดที่เรียนมาก็คืออยู่ในตำรา
อาจารย์ช่วยขยายอีกนิดนึง
ค่ะจากความไม่รู้สู่ความรู้จะทำอย่างไร ถ้ารู้ว่าขณะนี้สภาพธรรมะกำลังเกิดดับนะคะ แล้วก็ปัญญาจริงๆที่รู้จริงเนี่ยสามารถประจักษ์การเกิดดับได้แต่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ขณะนี้ทันทีที่ฟัง ความอดทนมีไหมคะที่จะฟังต่อไปจนกว่าจะค่อยๆเข้าใจจนกว่าสติจะเริ่มระลึก แม้แต่ระลึกครั้งแรกก็ยังไม่เข้าใจ หรือว่ายังไม่รู้ชัดก็จะต้องอดทนที่จะระลึกต่อไปอีกระลึกต่อไปอีก คนที่เจริญสติปัฏฐานเนี่ยค่ะเป็นคนที่จะรู้ความอดทนอย่างยิ่ง จะไม่มีความอดทนอะไรที่จะอดทนเท่ากับการรอผลโดยที่ว่าไม่หวังว่าผลนั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ คนเราเวลาทำอะไรเนี่ยนะคะก็จะมีความหวังใช่ไหมคะคิดว่าสักปีหนึ่งก็คงจะเรียนจบหรือว่า2ปี3ปีก็คงจะได้ปริญญาหรือสามารถที่จะทำงานนี้โครงการนั้นเสร็จภายใน5ปี10ปี นั่นคือความหวังแต่สำหรับสติปัฏฐานเนี่ยค่ะแต่ละขณะซึ่งกำลังไม่รู้แล้วจะค่อยๆรู้ขึ้นเนี่ย คนที่เจริญสติปัฏฐานจริงๆจะรู้ว่าลักษณะของความอดทนแท้ๆความอดทนจริงๆเนี่ยคืออย่างไร เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่รู้ยากกว่าอย่างอื่นทั้งหมด ไม่ใช่รู้ง่าย
สติผมคงยังไม่เกิดง่ายแต่คิดว่าคงจะเริ่มต้นด้วยการฝึกอบรมบารมีก่อน คือคิดในแง่นี้ก่อน
ต้องการทราบผลของการปฏิบัติ
มีสมาธินั้นเราช่วงนั้นจะการเกิดดับเนี่ยเราเพ่งที่การเกิดดับจะเห็นได้ชัดเจนเลยช่วงนั้น
เวลานี้จิตเกิดดับหรือเปล่า
จิตเกิดดับแต่ช่วงก่อนที่ทำสมาธิเราไม่รู้
เวลานี้รู้ไหมคะว่าจิตกำลังเกิดดับประจักษ์การเกิดดับของจิตหรือเปล่าขณะนี้
รู้ครับ ทราบครับว่ามีจิตเกิดดับ
ประจักษ์การเกิดดับหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ประจักษ์
ค่ะไม่เพราะฉะนั้นที่ทำสมาธิก็เป็นโมฆะเพราะว่าไม่สามารถจะทำให้ประจักษ์การเกิดดับของกำลังเห็นขณะนี้กำลังได้ยินขณะนี้
แต่ก็ให้เกิดปัญญาได้
ถ้าปัญญาสามารถที่จะรู้ความจริงขณะนี้เดี๋ยวนี้
ครับ
ของจริงคือเดี๋ยวนี้ค่ะ อย่างเสียงเมื่อกี้นี้เสียงสุนัขเนี่ยนะคะ เป็นชีวิตประจำวันเป็นของจริงถ้าปัญญาเกิดปัญญารู้ได้ สามารถประจักษ์การเกิดดับได้ถึงไม่ใช่เสียงสุนัขเมื่อกี้นี้ขณะนี้เสียงที่กำลังปรากฏขณะนี้ปัญญารู้ได้ ให้ทราบว่าเมื่อเป็นปัญญาและปัญญารู้ได้ไม่ใช่อวิชชา เพราะฉะนั้นการอบรมเจริญปัญญาเพื่อรู้ได้ ไม่ใช่เพื่อไม่รู้หรือรู้ไม่ได้ในสิ่งที่กำลังปรากฏ
ที่ท่านอาจารย์สอนมาแบบนี้หมายถึง คนที่รับได้ก็ต้องมีกำลังพอสมควรที่จะรับนะครับที่
ทุกคนกำลังพูดถึงเรื่องการอบรมเจริญปัญญาเพื่อให้รู้อย่างนั้น นี่คือความอดทนนี่คือบารมีด้วย ไม่ใช่รู้อย่างอื่น รู้ของจริงค่ะ อย่างพวกเรานี่นะคะก็เป็นผู้ที่เห็นคุณของพระธรรมค่ะแม้ว่าชีวิตประจำวันของเราจะตื่นขึ้นมานะคะแล้วก็เดินทางมาเที่ยวน้ำตกเราก็ยังมีการสนทนาธรรมกับการฟังธรรมะ นี่ก็เป็นสิ่งซึ่งแสดงให้เห็นแล้วนะคะว่าเราเนี่ยเห็นความสำคัญและเห็นพระคุณของพระธรรมแต่อีกสิ่งหนึ่งนะคะซึ่งอาจจะเตือนเราด้วย คือการเคารพในธรรมะ เพราะว่าการเคารพในธรรมะหมายความว่าต้องเป็นผู้ที่พิจารณาให้เข้าใจจริงๆยิ่งขึ้นและประพฤติปฏิบัติตามด้วย นี่คือการเคารพในพระธรรม
คุณหมายครับการฟังธรรมโดยการเคารพนี่ไม่ใช่ฟังโดยความ ประคองมือหรือก็ มีอย่างไงก็เป็นฟังให้เข้าใจแล้วก็เป็นการเคารพในธรรมะนะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นจุดประสงค์เนี่ยค่ะนั่งหรือนอนหรือยืนหรือเดินด้วยความเคารพ คือการฟังเพราะเห็นคุณประโยชน์จริงๆต้องการเพื่อเข้าใจจริงๆอันนี้แล้วแต่การสะสมนะคะเพราะดิฉันอนุโมทนาคนที่แสดงความเคารพด้วยกายด้วยวาจาด้วยความนอบน้อมว่าเขาสะสมมาที่จะเป็นอย่างนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องขัดเกลาในชีวิตมีมากนะคะ บางคนกายดีวาจาไม่ดีใจไม่ดี บางคนวาจาดีกายไม่ดีใจไม่ดี บางคนใจดีค่ะแต่กายไม่ดีวาจาไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะพร้อมทั้งกายวาจาใจก็ต้องขัดมากนะคะ
ก็ถามว่า เริ่มต้นแล้วก็รู้ว่าต้นไม้ แล้วก็รู้ว่า ต้นไม้นั้นก็ชื่ออะไรอีก แล้วก็รู้ตลอด สภาพธรรมะ แล้วก็จะถามว่ารู้สภาพธรรมะแล้วก็รู้อะไรอีกครับ
มีอะไรอีกคะนอกจากสภาพธรรมะ แต่ว่าสภาพธรรมะนะคะมีหลายอย่าง ไม่ใช่มีแต่ทางกายที่กระทบหรือทางตาที่เห็น ต้องทั้งจิตเจตสิกรูป และสภาพธรรมะสุดท้ายที่จะต้องประจักษ์แจ้งก็คือพระนิพพาน
คนไม้กำลังแสดงธรรมนี่แล้วก็ตั้งใจฟังนี่ เป็นธรรมะได้ไหม
ธรรมะมีอยู่แล้วนะคะทั้งกุศลและอกุศลค่ะทุกอย่างเป็นธรรมะแต่ธรรมะที่เป็นรัตนะที่นำมาซึ่งความปลื้มใจเหนือรัตนะอื่นใด
ครับ ครับ
อย่างเราจะได้แก้วแหวนเงินทองก็ยังไม่ปลื้มใจเท่ากับได้ความรู้ความเข้าใจในพระธรรม เพราะฉะนั้นธรรมะที่เป็นรัตนะก็ต้องเป็นสรณะ
ครับเป็นสารณะ
คือเป็นที่พึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในขณะที่ฟังนี้นะคะเป็นการฟังปริยัติเพื่อที่จะให้ประพฤติปฏิบัติตามหนทางที่จะทำให้ถึงนวโลกุตตรธรรม
ครับ
เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นพรหมบุคคลนะคะหรือคนที่มีอิทธิฤทธิ์มีความสงบเหาะเหินเดินอากาศได้ก็ไม่ใช่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะเหตุว่าไม่รู้หนทางที่จะทำให้รู้แจ้งสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ผู้ที่เห็นพระคุณของพระธรรมก็คือรู้ว่าพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงนั้นทำให้เราเกิดปัญญาด้วยตัวของเราเองที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏได้
คุณเจ้าวาก็บอกว่า ฟังธรรมแล้วก็ มีไปเตะ แต่ก็ โลภะหรือไม่โลภะก็ไม่รู้แต่ว่ามีไปเตะในการฟังธรรมแล้วก็อยากฟังธรรมบ่อยๆอย่างนั้นก็ ติดในตัวอีกหรือไม่ก็อยากฟังธรรมบ่อยๆอย่างนั้น
นี่เป็นการที่เราจะเห็นพระกรุณาคุณนะคะที่ว่าทรงแสดงธรรมะให้เราพิจารณาโดยละเอียดไม่มีใครสามารถที่จะรู้จิตใจของคุณจาวาได้หรือจิตใจของคนที่กำลังพูดเองนะคะก็เกิดดับสลับกันเร็วมาก ต้องอาศัยการเจริญสติปัฏฐานซึ่งประกอบด้วยมรรคมีองค์ห้าจริงๆคือไม่ใช่มีแต่สัมมาสติเท่านั้นยังต้องมีสัมมาสังกัปปะ สัมมาทิฏฐิที่จะรู้ว่าเฉพาะในขณะนั้นจริงๆเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล เพราะเหตุว่าถ้าในขณะที่กำลังฟังและปีติ ในธรรมะนะคะขณะนั้นชั่วขณะนั้นเป็นกุศลแน่นอน แต่ว่าขณะที่มีความอยาก ไม่ว่าจะอยากในอะไรทั้งสิ้นค่ะ ลักษณะที่อยากเป็นลักษณะที่ติดข้อง